ผมสวัสดีครับ ผมแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายและผู้ที่คอยติดตามช่องตะนุยชาแนลครับที่เข้ามาเบิ่งช่องตะนุยชาแนล วันนี้ตะนุยก็คือเก่าครับ พาพี่น้องมา ใส่ที่ดักกุ้งครับ ด้วยสูตรอาหารรีเทิร์นครับสูตรอาหารรีเทิร์นคือสูตรอาหารที่เราใช้แล้ว เรากลับขึ้นไปตากแห้งแล้วเราก็ผสมไม้ครับคลุกเคล้า ด้วยน้ำหมักลูกยอไม้ครับเพิ่มหัวอาหาร ปลาดุก เล็ก อีกประมาณ2ขีด ในปริมาณที่หัวอาหารเก้าห่อประมาณกิโลนึงครับ แล้วก็เพิ่มห้ำเข้าไปอีกประมาณ3ขีดครับ ห้ำคั่วครับห้ำคั่ว นี่ก็จังคอยติดตามครับวันนี้มาน้องเก้าอีกครับน้องเก้าน้องเดิมครับน้องเดียวนี่ละมงรีวิวครับมีน้องเดียวครับ วันนี้ก็มาแดดฮ้อนๆครับประมาณสัก บ่าย 4 โมงแรงครับ แดดกำลังฮ้อน หัวกำลังเลื่อมครับผม เดี๋ยวจังคอยติดตามไว้ว่า สูตรนี้จะเป็นอะไรครับมื้อเช้าวันนี้เดี๋ยว มาเข้าลงไปใส่ก่อนครับเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งจัก2-3หลังครับ ผมไม่มีใครถือกล้องให้ครับ วันนี้ไม้เฮาก็เบิ่งต้นไม้ไว้ก็ได้ครับ นี่ครับ ไม้ที่เฮาใส่มื้อนี้ครับ นี่ครับเป็นไม้ นี่แหละครับ คอยติดตามจนนึงครับนี่ครับไม้ครับ ไม้ที่เฮาใส่มื้อนี้ครับใส่ยาวไปนะพุ่นแล้วครับผมยาวไปพุ่นเลยครับ คอยติดตามเท่านี้ครับว่า มันมื้อเช้าสิได้โตส่ำใดโตลายบ่เข้าดีบ่ในสูตรอาหารรีเทิร์น เดี๋ยวผมขออนุญาต พี่น้องใส่ตุ้มก่อนครับมันที่ค้ำ เดี๋ยวถ้าค้ำแล้วมันที่บ่เห็น รู้ทางอย่างไรครับเพราะว่าเราบ่ได้เอาแบตมามื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจังคอยพบกันอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้ก็ ขอใส่ตุ้มกุ้งก่อนครับ มาครับ มากับตาหนุ่ยชาแนลครับวันนี้ตอนเช้าครับ ประมาณตี 5กว่าครับวันนี้ใกล้6 โมงแล้วครับ ใกล้แจ้งแล้ว พามายามเบิ่งตุ้มครับ ที่เราใส่มือแรงวานนี่ครับ ด้วยเหยื่อรีเทิร์นครับ เหยื่อรีเทิร์นคือเหยื่อเก้า นี่ครับได้ไตแบตมาครับมานี่ครับไม้ที่เขาใส่วานนี่ครับ เห็นคนมายามแล้วครับผมแม่นยามของเขาไปเมื่อหรือเปล่าครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบื้องหลังแรกเลยครับ ต้องลุยน้ำไหมครับลงมาก่อนท้ายได้ครับ นี่ครับ นี่ครับหลังแรกที่เขาใส่วานนี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ้งครับยกมาเลยครับ มันนี้บเอาถังมาเลยครับมันนี้ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ ต้องได้เลือกปลาออกก่อนเลยครับ กุ้งก็มีอยู่ครับ ต้องเลือกปลาออกก่อนครับ กุ้งก็มีพอประมาณครับ เหยื่อรีเทิร์นเฮาหมายหลังแรกบ่มานปานใดครับ น้อยนิดน้อยครับหลังแรก หลังที่สองครับ เดี๋ยวยกขึ้นเบื้องเลยครับหลังที่สองครับ ว่าสิมานบ่ มันเข้าไปหมดก่อนหรือบ่ครับเห็นยังไฟวาบๆอยู่ครับลงมา หมายนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวทำการเลือก ปลาเลือกหอยออกก่อนครับเดี๋ยวจะ เบิ่งว่าได้ขนาดใดครับผม ยังคอยติดตามบัด แจ้งจังหน่อยครับ ดูครับหลังที่สามอยู่พุ่นครับผม ไม่เคยมากับความมืดครับ จังเบิ่งกันครับคอยติดตามว่าจะได้สำใดครับผม บทผลรวมครับผลรวมสุดท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่หลังสุดท้าย นี่ครับหลังสุดท้ายครับ สำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับนี่ก็เอามาหมดแล้วครับ แจ้งพอดีครับ แจ้งหูแจ้งตา นี่ครับหลังสุดท้ายถือว่ามานอยู่ครับมื้อนี้ มาตั้งแต่เด็กจนแจ้งครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ กับเหยื่อสูตรรีเทิร์นครับ นี่แหละครับไม้ที่เขาใส่ครับนองนี้ ทางคุณก็มีคนใส่อยู่ครับผม เขากำลังจะขึ้นครับ ทางคุณก็ได้ นี่ก็ จนแจ้งนะครับมาตั้งแต่เช้าจนแจ้งเพื่อยามมืดครับ10 กว่าหลัง นี่ครับไม้ที่เขาใส่ครับหลังสุดท้ายเอาอยู่นี่เลยครับ นะครับมาแต่ทางพุ่นละ เอาครับนี่ก็สำหรับเหยื่อยูเทิร์นครับเหยื่อรีเทิร์น <coughs> เอาเหยื่อเก่ามาผสมไม้อีกนิดหน่อยแล้วก็มักไว้อาทิตย์นึงครับ ให้มีกลิ่นเล็กน้อยเอาก็เอามาใส่ ก็ได้กินอยู่ครับถือว่ามานอยู่ครับสำหรับ เหยื่อรีเทิร์นครับ ไปก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ้งครับ ไปที่ใส่ที่ดักกอกดักกุ้งก็เอามาลองเฮ็ดเบิ้งครับว่ามันสิมานบ่ แต่น้องต้องมีกุ้งด้วยครับผมแม่นน้องบ่มีกุ้งไปใส่มันก็บ่ถือเด้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมจะคอยติดตามคลิปหน้าครับว่าเราจะมีเหยื่อไปไหนมาเสนออีกครับ คอยติดตาม อย่าลืมติดตามกดซับสไครบ์ให้ตาหนุ่ยหน่อยเด้อครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ยังดีครับ ก็มาเบิ่งเดี๋ยว มีหยังก็มาแลกเปลี่ยนกันครับ ใครมีสูตรบ่ใดก็บอกกันมาครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับผม ผลงานรวมครับ ได้โลกว่าครับ ถุงละครึ่งโลครับ พอดีก็เจ้าสิมาเอาแล้วเมียเลย ถ้าแม่บ้านเพิ่นเลยสั่งไว้แล้วครับ ผมไปตาก เอาไอ้ตุ้มไปตากไว้รถมาบ่ทันครับ เขาบ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ เพิ่นใส่ถุงไว้แล้วครับ ถุงละครึ่งโล คนที่มาเอาแล้วครับ นี่ก็เหลืออีกบ่หลายครับ เหลืออยู่ในนี่ก็อีกประมาณจัก2-3ขีดนี่แหละครับ ได้โลกว่าอยู่ครับ ไม่นี่ก็ได้ นี่ครับ ถุงละครึ่งโล ครับ ผลงานครับ เหยื่อรีเทิร์นครับ แล้วก็ไผก็เอาไปทดลองเบิ่งก็ได้ครับ เป็นอะไรก็เหยื่อรีเทิร์นครับผม สวัสดีครับ